ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะวันนี้นำนะคะในเรื่องราวของขวัญมาให้พวกเราก่อนจะเข้าไลฟ์นะคะมีในเรื่องราวสิ่งที่น่ารักน่ารักนะคะเป็นทอที่เห็นครูรุ้งนะคะซึ่งกำลังทำนะการมอบของขวัญให้กับตัวครูรุ้งเอง แล้วครูรุ้งก็อธิบายชัดเจนวิธีการที่จะมอบของขวัญนะคะเป็นความเชื่อมั่นให้กับตัวเองเสมอก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใดๆก็ตามนะคะแล้วครูรุ้งก็นำชีวิตประสบความสำเร็จจนเป็นสุภาพสตรีที่อยู่บ้าน100 ล้านและก็มีในเรื่องลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะคะใครหลายๆคนในที่นี้ที่ติดตามมันโทโลจีอาจจะได้เคยชมนะคะการไลฟ์สดและการ เปิดคอร์สสอนนะคะเปิดคลาสสอนของครูรุ้งหรือไปสัมผัสตัวมาแล้วก็ได้นะอันนี้เป็นอีกอันนึงนะคะที่ ในส่วนของการเชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงพลังงานความรู้สึกของเราเป็นพลังงาน เมื่อไหร่ที่เราสื่อสารกับตัวเรานะคะการสื่อสารกับตัวเราก็เป็นการสื่อสารด้วยความรัก สื่อสารด้วยความรู้สึกที่รักนะคะชัดเจนความปรารถนาสื่อสารด้วยความปรารถนาที่ชัดเจนของเรานะคะเมื่อเราสื่อสารกับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะเราจงมั่นใจเถอะว่าการสื่อสารทุกๆครั้งที่สื่อสารในระดับความรู้สึกนั้นจะมีการขานรับแบบมหัศจรรย์เสมอนะคะตัวพวกเราทุกคนมีนะคะผู้ที่สนับสนุนเราที่เรียกว่าจักรวาลในการที่เรามาอยู่อาศัยบนพื้นพิภพของดาวเคราะห์สีน้ำเงินแห่งนี้นี่เป็นเรื่องราวที่ละเอียดมากนะคะละเอียดมากละเอียดมากในเรื่องราวที่เราไม่เคยเรียนรู้จากห้องเรียนไหนๆไม่ว่าจะเรียนถึงระดับไหนก็ตามถึงระดับด็อกเตอร์นะคะป.โทนี่แทบไม่ได้แตะหรือไม่ได้เรียนเลยนะคะดังนั้นรายละเอียดของชีวิตเนี่ยที่จะเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณและชีวิตที่แท้จริงเนี่ยมันจึงต้องเรียนรู้กับการที่ใช้ชีวิตที่แท้จริงของเราเลยไม่มีห้องเรียนไหนๆที่จะดีเท่ากับห้องเรียนชีวิตที่กว้างใหญ่ไพศาลและใช้ทุกๆวันในการเรียนรู้ของเราอีกแล้วนะคะอ่ะมาหัวข้อเรานะคะลองไปอ่านดูนะคะการมอบของขวัญให้ตัวเองเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองเสมอและทุกขณะในการลงมือทำการเชื่อมโยงความรู้สึกตรงนี้ทำอย่างไรครูลุงอธิบายละเอียดถือว่าเป็น ของขวัญให้กับเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวย2ชั้นในวันนี้นะคะส่วนเรื่องเรา <coughs> ที่เป็นหัวข้อของเราวันนี้ นั่นก็คือจงเรียกร้องอ้างสิทธิ์อันชอบธรรม ของชีวิตของตนเองนะคะผ่านการขอบคุณ ขอบคุณและก็ขอบคุณ3นะคะเขาเรียกว่าการขอบคุณ3ครั้งมันเป็นพลังสั่นสะเทือนนะคะแรกๆเดิมทีที่เมนทอร์จิจี้ศึกษาเรื่องนะคะ The Science to Getting Off Risk ของท่าน Warren D. Walton เนี่ยก็ไม่เข้าใจนะคะว่าการใช้ชีวิตทำไมต้องทำการขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะเมื่อเจาะลงลึกเข้าไป ลึกๆเข้าไปใน detail รายละเอียดนะคะเราจึงได้รู้ว่าทุกๆสรรพสิ่งกับมนุษย์คือสสาร เข้าใจไหมคะคนสัตว์สิ่งของวิทยาศาสตร์เรียกสสาร ดังนั้นสสารนะคะบรรดาสรรพสิ่งที่นะคะเราได้จับต้องเราได้ใช้งานมันเป็นเรื่องราวของสสารที่มารับใช้เราให้เกิดในสิ่งที่ร่วมสร้างในสิ่งที่เราปรารถนาให้มันปรากฏ ถ้าเราไร้ซึ่งข้าวของสิ่งของต่างๆนะคะเป็นองค์ประกอบในการสนับสนุนในฉากที่เราจะสร้างชีวิตเนี่ยเราก็จะกลายเป็นผู้สร้างที่นะคะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามารองรับถ้าเราขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะที่มาช่วยให้นะคะในเรื่องราวของนะคะสิ่งที่เป็นเป้าหมายชีวิตฉันมันประสบความสำเร็จคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ตัวเรานะคะตัวเราเท่านั้นและจะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการสร้างมันจะสำเร็จได้นะคะตัวเราเป็นผู้ที่บังคับบัญชาใช่แต่สุดท้ายเราก็ต้องมีนะคะในเรื่องราวองค์ประกอบก็เหมือนฉากหนึ่งในหนังอะนะคะบทละครหนึ่งนะคะลงละครลงหนึ่งในหนังหรือถ้าแบบมันนึกภาพไม่ออกมันจะเป็นไกลไปลงงิ้วนะคะลงงิ้วหรือลงลิเก ลงงิ้วลงลิเกนะคะเมื่อจะแสดงทั้งทีเนี่ยมันก็จะมีฉากหลังใช่ไหมมันจะมีนะคะเก้าอี้มีโต๊ะมีตั่งมีอุปกรณ์ และก็มีนักแสดงถ้านักแสดงเหล่านั้นไม่มีข้าวของสิ่งของนะคะเป็นอุปกรณ์นะคะในเรื่องราวของการที่จะนะคะนำเสนอไปพร้อมกับการแสดงเนี่ยนะคะผู้ฟังก็จะไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยนั่นจะเป็นเรื่องราวที่เราจำเป็นที่จะต้องนะคะใช้คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณเพื่อขอบคุณนะที่ทำให้นะคะวัตถุประสงค์ในการที่ฉันจะทำบางสิ่งบางอย่าง จบลงด้วยดีจากการที่ได้มีข้าวของสิ่งของต่างๆแม่ค้าออนไลน์เนี่ยพวกเราจะเห็นว่าแม่ค้าออนไลน์ที่เก่งๆนะคะบางคนนี่ก็จะเรียกน้องกระเป๋านะเรียกน้องนะคะแชมพูน้องสบู่นะคะเพราะว่า สายพลังงานก็เริ่มรู้แล้วนะคะว่าเมื่อไหร่ที่นะคะใช้คำพูดดีๆกับนะคะในเรื่องสินค้าที่เขาขายเนี่ยมันจะเป็นพลังงานดึงดูดช่วยเขานะคะให้มียอดขายเพิ่มขึ้นเห็นไหมอันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กรุ่นใหม่นะคะสำหรับผู้คนที่ ใช้ชีวิตพลังงานใหม่เริ่มที่จะตื่นรู้และเข้าใจนะคะส่วนสิ่งที่เราเคยเรียนรู้นะคะกับเรื่องโลกก่อนหน้านี้ เราจึงต้องปรับตัวทำความเข้าใจว่าสนามพลังงานชีวิตอะที่เรียกว่าพลังบวกและพลังลบเนี่ยนะคะ มันแยกกันก็เหมือนกับว่ากรรมดีกับกรรมชั่วเท่านั้นเองนะคะเราจะเรียนรู้ผ่านจากการรู้บอกว่าการทำชั่วการทำดีนะคะสร้างบุญกับสร้างบาปเข้าใจไหมคะนี่คือสิ่งที่เราได้ข้อมูลเก่าก่อนหน้านี้แต่ยุคนี้นะคะมันก็แยกเหมือนกันก็คือแยกในเรื่องราวของพลังบวกกับพลังลบนะคะพลังบวกนะคะสร้างมาก อยู่ในพลังบวกมากๆก็คือสร้างกุศลสร้างบุญสร้างความดีนะคะอยู่ในพลังลบเยอะๆนะคะสร้างนะคะในเรื่องราวพวกเกี่ยวกับในเรื่องราวความหนักอกหนักใจนะแล้วก็ไปในแนวทางที่มันจะทำให้ฉุดเราเนี่ยไปอยู่ในเรื่องราวห่วงของความทุกข์นี่ก็เป็นเรื่องราวแตกแยก กันอยู่2ขั้วอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยที่มันโทชิชิให้ของขวัญเราในวันนี้ก็คือวิธีการเรียกร้องสิทธิ์ นั่นคือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของชีวิตเรานะคะขั้นพื้นฐานชีวิตเราที่เราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้นะคะมีในเรื่องราวของการที่เราต้องตั้งธงว่าฉันเกิดมาเพื่อมีความสุข ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือนี่คือพื้นฐานนะคะส่วนนะคะสิ่งใดๆก็ตามที่เข้ามากระทบชีวิตนะคะของเรา นะในแต่ละวันเนี่ยถ้าไม่ใช่3อย่างนี้ปฏิเสธไปเลยค่ะ ปฏิเสธไปเลยมันไม่ใช่ของฉันวางเฉยไว้นะคะเราตั้งคุณสมบัติเราไว้เรียบร้อยแล้วว่าฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขดังนั้นสิ่งไหนที่เป็นความทุกข์จะไม่ใช่คุณสมบัติของชีวิตเรา เราปฏิเสธไปแล้วเมื่อไหร่ที่ความสุขของเรามันเป็นความสุขที่เรามองดูแล้วว่ามันยังมาโดยยากเราก็ต้องอ้างสิทธิ์ว่าตอนนี้เราตื่นรู้แล้ว เรารับผิดชอบตัวเราเองในการที่จะรับผิดชอบให้ชีวิตตัวเราเองมีความสุขได้ละนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวของการอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในชีวิต อันนี้เป็นเรื่องราวของพลังงานภายในนะคะพลังงานของโลกภายในความรู้สึกของเราทั้งหมดเลยอย่างที่ครูลุงนะคะตอนนี้ตัวครูลุงเองก็สร้างผลลัพธ์นับเป็นนะคะเกือบพันล้านละนะคะก็คือเขาก็ยังมาทำนะคะทำในเรื่องราวของการเชื่อมโยงความรู้สึกนะคะที่สื่อสารกับตัวเองในนะคะสิ่งที่ตนเองจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อที่เป็นชิ้นงานออกมาก็ต้องสื่อสารกับตัวเองว่านะคะตัวเองสามารถที่จะทำได้เป็นผู้ที่ ยอดเยี่ยมในเรื่องราวของการที่จะลงมือทำและจะมีนะคะพลังงานหรือจักรวาลหนุนหลังอยู่เสมอ นี่ก็คือเป็นหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งนะคะขณะคนที่สร้างชีวิตจนกระทั่งประสบความสำเร็จนะคะจากพื้นฐานในการที่ไม่รู้เรื่องพลังงานก็ปรับตัวนะและก็ยืนยาวระยะเวลาการใช้พลังงานบวกเนี่ยนะคะพอสมควรนะไม่แน่ใจว่าคุณลุงใช้กี่ปี แต่มันทอจี้เนี่ยนะคะก็ตั้งแต่โควิดมา ก็เข้าสู่ในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ความรู้สึก จากการที่ไม่เคยใช้พลังบวกเลย ก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลมากขึ้น มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอยู่ในฟากที่ มั่นใจจะไม่กลับไปใช้พลังลบอีก เพราะไม่อยากจะกลับไปอยู่ในแง่มุมชีวิตที่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไปนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราไปแตะในขั้วพลังลบปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใช่นะคะเส้นทางของชีวิตที่จะทำให้เราเจริญเติบโตรุดไปข้างหน้าได้เลย มันกลับกลาย ฉุดเรานะคะตัวเราเองฉุดตัวเราเองถอยหลังนะคะกลับเข้าไปสู่กรงขังอิสรภาพชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง อันนี้คือฝากไว้นะคะให้พิจารณานะคะให้พิจารณา เพราะมันมีสื่อเยอะแยะมากมายที่จะใช้ในเรื่องราวของการ affirmation นะคะคำสั่งจิตในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการ ส่วนของมันทอจี้เนี่ยนะคะมันจะมีเรื่องราวของคำสั้นๆง่ายๆ อย่างเช่น ฉันเป็นคนโชคดีที่แสนโชคดีและมีความสุขนะฉันเป็นคนสนุกที่มีความสุขถึงแสนโชคดีจากคนที่เครียดเครียด <laughs> จากคนที่เครียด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 มากๆ คือเป็นคนใช้ชีวิตแบบผูกโบนะตอนเด็กๆนะ แล้วก็ มาสลายนะคะมาสลายในเรื่องราวของการที่เรียนรู้ในตรงนี้แล้วก็ใช้ affirmation ตรงนี้เข้ามานะคะมันก็เลยเริ่มผ่อนคลายผ่อนคลายไอ้ความเครียดมันก็เริ่มมาลายหายไป มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เรานะคะใช้ affirmation หรือคำสั่งจิตของเราไปในตัว อันนี้คือชีวิตเรื่องเราเนี่ยใช้แบบนี้มันชีวิตก็สนุกขึ้นนะคะพอสนุกขึ้นเสร็จนะคะความสุขก็มันก็ตามมา พอความสุขกันตามมา ใครเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสก็ให้งานเราทำนะคะพอให้งานเราทำเสร็จเราก็ได้เงินเข้าใจไหมคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวสลักสำคัญก็คือว่าเราต้องใช้กายใจจิตของเรานี่แหละ ไปสร้างนะคะไปสร้างแล้วก็ไปทำเงินนะคะเพื่อมาเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเราทั้งหมดทั้งมวลนะคะดังนั้นกระบวนการที่จะทำให้ตัวเองได้ในสิ่งที่เราต้องการคือตรงอ้างสิทธิ์ตัวเองกลับมาอยู่ตรงจุดที่เกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ เมื่อไหร่ที่คุณใช้3เสาหลักเนี่ยนะคะเป็นตัวตั้ง อันนี้เป็นชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะไม่ใช่แค่เมนทอโลจีคนเดียวหรือใครบางคนนะทุกคนนะคะบนโลกใบนี้เกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ ถ้า คุณไม่อนุญาตให้ตัวคุณเองมีความสุข คุณจะไปขออนุญาตใครวันนี้จงอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข จงอนุญาตตัวเองให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จ และจงอนุญาตตัวเองให้เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือตามสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของขวัญมาฝากอีก บ๊ายบายค่ะ เอาของขวัญวันนี้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ โชคดีค่ะ